หุ้น YG Entertainment พุ่งขึ้นสูงหลัง BLACKPINK คัมแบ็คในเดือนสิงหาคมพร้อมกับทัวร์รอบโลก เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตามเวลาเกาหลีใต้ YG Entertainment ได้กล่าวว่า BLACKPINK จะปล่อยเพลงใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ หลังจากมีความพยายามเป็นอย่างมาก เราได้เตรียมเพลงไลฟ์สไตล์ BLACKPINK พวกเขาได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า ขณะนี้สมาชิก BLACKPINK กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการบันทึกสำหรับอัลบั้มใหม่ของพวกเขา และจะเตรียมถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในเร็วๆนี้ YG Entertainment ได้กล่าวเสริมว่า เพื่อให้ BLACKPINK ขยายความสัมพันธ์กับแฟนทั่วโลก พวกเขาวางแผนที่จะออกทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก ซึ่งก็จะยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปทั้งหมด นอกจากนี้เราก็ได้เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง จัดโปรเจกต์ขนาดใหญ่ให้สอดคล้องกับการทัวร์รอบโลกที่มีขนาดใหญ่ เรียกได้ว่าเกือบ สอง ปีแล้วนะคะ ที่เจ้าสาววง BLACKPINK ออกอัลบั้มเต็มชุดแรกค่ะ ที่มีชื่อว่า The Album ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา พร้อมกับเพลงไตเติ้ลก่อนวางจำหน่ายนะคะ ก็คือเพลง How You Like That และอย่างเพลงพิเศษอย่างเพลง Ice Cream นะคะ ที่ร่วมมือกับนักร้องดังค่ะ อย่าง Selena Gomez ดังนั้นนะคะ หลายคนจึงตั้งตารอกับการกลับมาของ BLACKPINK ที่รอคอยมานานค่ะ แต่สิ่งที่น่าสังเกตมากกว่านั้นนะคะ ก็คือการคัมแบ็กและการประกาศเวิลด์ทัวร์ของกลุ่มนั้นนะคะ มูลค่าหุ้นของ YG Entertainment ได้เพิ่มอย่างน่าประทับใจค่ะ มูลค่าหุ้นของบริษัทได้เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมีรายงานว่ามีการเพิ่มถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเปิดการซื้อขายในเช้าวันที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็สูงถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย โคเรียวอนนะคะ ในขณะที่เพลงของ BLACKPINK ก็กลับขึ้นมาสู่ชาร์ตอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่มีการประกาศการคัมแบ็กและการทัวร์รอบโลกออกมา แฟนๆ ก็รอแทบไม่ไหวแล้วค่ะ กับการกลับมาของ BLACKPINK ในครั้งนี้ เป็นการคัมแบ็กกลับมาเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่รอคอยมานานค่ะ ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ